บางทีมองว่าเนี่ยอย่างที่ผมใส่ปุ๋ย20 โลเนี่ย มันมากใช่ไหมครับ การใส่ปุ๋ยมากไม่ได้ทำให้ ปาล์มให้ผลผลิตมากนะครับต้องปาล์มให้ผลผลิตมากเราถึงต้องใส่ปุ๋ยมากต้องตรงนี้ต้องเป็นกระบวนการคิดนะครับคือต้องกลับกันใช่ไหมครับเหมือนกับวิธีการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะ มันต้องเพิ่มผลผลิตให้ได้ก่อนแล้วต้นทุนมันจะลดตามมาเอง ผมโสฬส เดชมณีครับทำสวนปาล์มน้ำมันในพื้นที่44 ไร่ปัจจุบันเนี่ยอายุปาล์มก็พฤษภานี้ก็10 ปีแล้วครับ วิธีการผมเนี่ยผมมองเรื่องการจัดการเนี่ย เป็นเรื่องที่ ผมให้ความสำคัญมากเพราะช่วงพัฒนาการของปาล์มน้ำมันเนี่ยครับ ที่ว่าจะให้ผลผลิตออกมาเนี่ย มี ช่วงเวลาระยะเวลาเท่าไหร่และก็ มีปัจจัยตัวไหนบ้างที่มาส่งเสริมให้เอื้อต่อการออกเป็นทลายออกมาใช่ไหมครับ คือจริงๆในพืชทุกพืชแหละครับก็มีวงจรการพัฒนา ที่แตกต่างกันไปถ้าเป็นพืชฤดูกาลที่อายุในให้ผลผลิตในช่วงฤดูกาลใน1ปีเนี่ยก็จะสั้นหน่อย แต่ปาล์มน้ำมันจะแตกต่างจากพืชอื่นคือวงรอบของการให้ผลผลิตนับตั้งแต่เริ่มออกทางใบมาจนกระทั่ง วันที่เราตัดทลายได้เนี่ยมันจะอยู่ร่วมประมาณ30ร่วม40 เดือนนะครับมันจะยาวนานมากเพราะฉะนั้นเกษตรกรต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ครับเพราะว่า ผมถือเป็น หลักในการปฏิบัติของผมเลย คือในทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องใช้ผลวิเคราะห์เป็นตัวนำใช่ไหมครับเพื่อเราจะได้รู้ข้อมูลที่แท้จริงของสภาพพื้นที่ แล้วก็ของผมเนี่ยเป็นสภาพพื้นที่ดินเป็นกรดจัดมาก ก็อยู่ประมาณ 3.6 ก็ต้องหาวิธีแก้ไข แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เลือกทำแล้วก็ส่งผลดีมาตลอดคือการปูทางใบเนี่ยครับหลายคนการตัดแต่งทางใบเนี่ยเขา มีวิธีการวางแตกต่างกันผมไม่ได้ว่าของผมถูกของใครผิดนะครับคือแล้วแต่วัตถุประสงค์ของแต่ละคนอย่างผมเนี่ยผมต้องการกระจายอินทรีย์วัตถุให้เต็มพื้นที่ทั้งแปลงเลยผมก็ต้องกระจายทางใบปาล์มให้เต็มพื้นที่รากของปาล์มเนี่ย มันจะอยู่ทั่ว เดินไปถึงกันหมดแล้วแล้วตัวอินทรีย์วัตถุเนี่ยครับ ที่เราได้จากเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญคือจะเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์เพราะจุลินทรีย์มีความสำคัญมากในการเปลี่ยนรูป ของธาตุนะครับ อย่างไม่ว่าจะเป็นยูเรียหรือแอมโมเนียมเนี่ยจะได้รับการเปลี่ยนรูปจากจุลินทรีย์ก่อนถึงต้นปาล์มจะเอาไปใช้ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอินทรีย์วัตถุเยอะๆประสิทธิภาพในการที่จะทำให้ต้นปาล์มดึงธาตุไปใช้เนี่ย มันจะได้มีประสิทธิภาพสูง คือในทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องใช้ผลวิเคราะห์เป็นตัวนำใช่ไหมครับเพื่อเราจะได้รู้ข้อมูลที่แท้จริงของสภาพพื้นที่ ผลวิเคราะห์ดินวิเคราะห์ใบเนี่ยอย่างที่ผมใช้อ้างอิงคือผลวิเคราะห์ใบเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าให้เราใส่ปุ๋ยอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมครับผลวิเคราะห์จะบอกได้ว่า เพียงพอ ขาด หรือว่าเกินพอดีเนี่ยในถามเขาบอกได้แค่นี้แหละครับ คืออันเนี้ยคือการเรารู้ล่วงหน้าว่า ต้นปาล์มจะเป็นยังไงในข้างหน้าเนี่ยคือนี่คือวิธีการใส่ปุ๋ย ที่เรา รู้ล่วงหน้าว่าปาล์มต้องการอะไรจริงๆวิธีการใส่ปุ๋ยมันมี3วิธี คือใส่ตามอาการขาดธาตุใส่ตามผลผลิต ใส่อาการขาดธาตุนี่คือเราแก้ปัญหาตามหลังนะครับ ตรงเนี้ยเราได้ผลกระทบแล้ว แล้วเราค่อยแก้ตามแต่ว่าถ้าในการตรวจวิเคราะห์ใช้ผลวิเคราะห์เนี่ยคือเรารู้ล่วงหน้าเราแก้ไขได้ทันมันจะเร็วเพราะว่าการแก้ไขในปาล์มก็ใช้วงรอบใหม่อีกครับมันจะช้ามากถ้า ขาดให้เพิ่ม 25% ถ้าเกินให้ลด 20% ถามว่าตรงนี้ เรา 20% นี่มาเอามาจากไหนเราต้องเอามาจาก ผลของการใส่ปุ๋ยปีที่แล้วประวัติการใส่ปุ๋ยของปีที่แล้วเอามาคิด เป็น 20% หรือ 25% เพราะฉะนั้นเรื่องการจดบันทึกจะเป็นเรื่องสำคัญมากตัวหนึ่ง พอเราได้ตัวเนี้ยวิธีการใส่ปุ๋ยผมคือพอได้ค่าธาตุ ในแต่ละตัวมาผมก็วางแผนใส่ทั้งปี โดยแบ่งใส่3ครั้งใช่ไหมครับแล้วก็ใช้แม่ปุ๋ยเป็นหลัก ครับแล้วก็บางทีบางปีเนี่ยก็มาใช้พวกสูตรเสมอร่วมด้วยเหตุผลที่ใช้สูตรเสมอเนี่ยคือพอเราคำนวณธาตุและปริมาณปุ๋ยมันจำนวนต่อกิโลเนี่ย มันจะเยอะถ้าเราใส่แต่แม่ปุ๋ย มันเวลาเราไม่พอใช่ไหมครับผมเลยก็จะโดยยึดค่าฟอสฟอรัสเป็นหลักก่อน แล้วก็คิดออกมาเป็นค่าเติม N เติม K บางทีมองว่าเนี่ยอย่างที่ผมใส่ปุ๋ย20โลเนี่ย มันมากใช่ไหมครับ การใส่ปุ๋ยมากไม่ได้ทำให้ ปาล์มให้ผลผลิตมากนะครับต้องปาล์มให้ผลผลิตมากเราถึงต้องใส่ปุ๋ยมากต้องตรงนี้ต้องเป็นกระบวนการคิดนะครับคือต้องกลับกันใช่ไหมครับเหมือนกับวิธีการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะ มันต้องเพิ่มผลผลิตให้ได้ก่อนแล้วต้นทุนมันจะลดตามมาเองบางคนถามว่าถ้าใส่ปุ๋ยเท่าพี่โสฬสแล้วจะได้แบบนี้ไหม <laughs> นะครับ ไม่ได้นะครับต้องให้ได้ปาล์มมากก่อน คือเราต้องทำต่อเนื่องเวลาผลผลิตมันเพิ่มเราค่อยเพิ่มปุ๋ยตามไปตามไปเมื่อก่อนผมก็ใส่เหมือนที่ทุกคนทำแหละครับแล้วก็จนผลผลิตเดินมาแล้วก็เพิ่มต่อมาโดยอ้างอิงผลวิเคราะห์เนี่ยครับ ถ้าใครมาสวนผมนะครับ จะไม่เคยเห็นว่าปาล์มผมเนี่ยดก คือในรอบต้นน่ะมันมี8ทางใบ8ทางใบของผม พอทลายที่16พอ17เริ่มออกมา ทลายที่1สุกแล้วครับจะต้องแทงออกไปไม่เคยมีปาล์ม3ชั้น ในสวนเพราะต้องแทงออกตัดออกตลอดเลย และรอบตัดผมจะเร็วผมตัด10วันนะครับคือจะไม่มาแล้วก็จะไม่ค่อยเห็นแต่ว่ามันจะออกกระจายทั้งปี การที่ออกกระจายทั้งปีนะมันจะไปโยงถึงเรื่องราคาเฉลี่ยได้ด้วย ใช่ไหมครับ ถ้าเรามีผลผลิต ต่อเนื่องทั้งปีตอนราคาต่ำ ก็มีของขายราคาสูงก็มีของขายแต่ถ้าเราปล่อยตามฤดูกาลจริงๆอ่ะ เวลาออกจะออกพร้อมกันใช่ไหมครับพอออกพร้อมกันผลผลิตเยอะราคาต้องถูกเป็นธรรมดาอยู่แล้วพอถูกทีนี้ตอน ที่ราคาสูงเราไม่มีของขาย เรามาขายตอนราคาถูกมันจะกลายเป็นตัวเลขราคาเฉลี่ย เราจะต่ำ อีกตัวหนึ่งที่ว่าเห็นปาล์มดกๆมากๆเนี่ย ผมบอกเลยว่าที่เห็น3ชั้นเต็มคอแน่นปึ๊กๆเนี่ย ก่อนหน้านี้ทลายผู้ทั้งนั้นแหละครับ <laughs> เพราะถ้าเป็นทลายตัวเมียออกต่อเนื่องจะต้องตัดแทงออกไปเรื่อย เก็บเกี่ยวออกไปเรื่อยแต่ถ้าพอเป็นทลายตัวผู้อยู่พอเริ่มออกมา แล้วก็ยังตัดไม่ได้ทีปาล์มก็จะเต็มคอ และให้สังเกตในสวนนะครับ ถ้าช่อดอกตัวผู้ เริ่มแห้งหมดแล้วทั้งต้นเนี่ย ช่อดอกต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวเมีย แต่ถ้าเป็นดอกจำเป็นตัวผู้ต่อมันจะออกต่อเนื่องกันมาครับมันจะออกต่อเนื่องกันมาเป็นดอกสดตามหลังกันมาผมบอกเลยนะครับเนี่ยบอกเพื่อนเกษตรกรทุกคน ไม่มีปุ๋ยเทพที่ไหนครับ3 เดือน6 เดือนต้องรอวงรอบอย่างเดียวเพราะ การกำหนดเพศมันโดนกำหนดมาแล้ว อย่างที่สมมุติว่าเราเห็นดอกตัวผู้หรือดอกตัวเมียวันนี้ มันถูกกำหนดมาเมื่อ2 ปีก่อนแล้ว มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เนี่ยอย่างปีนี้ ยกตัวอย่างปีนี้ปี61เนี่ยปี60ที่ว่าผลดี ถ้าทั่วไปอาจจะคิดว่าปี61เนี่ยผลผลิตจะเยอะผลผลิตไม่เยอะครับ เพราะว่าการกำหนดเพศถูกกำหนดมาแล้วก่อนหน้าที่จะมีผล ใช่ไหมครับกำหนดมาแล้วเป็นเพศผู้หรือเพศเมียแต่จะมีส่วนช่วยได้ตัวหนึ่งคือช่วยให้ดอกที่กำหนดเป็นเพศเมียมาแล้วเนี่ย ไม่รีบไม่ฝ่อไม่เสียไม่แท้งกลางทางจะถูกพัฒนาต่อมาต่อไป